เอาละฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยในช่อง Lee Gamer นะครับเอาละส่วนผมก็ชื่อลีนะครับผมอ่ะมีบางคนสงสัยมานานว่าพี่ชื่ออะไรผมชื่อลีครับผมตามช่องเกมนะครับผมเอาละตอนนี้รู้สึกว่าเพื่อนเรามีปัญหากันอยู่ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ยน่าสงสารจริงมามาเดี๋ยวช่วยสอย แน่ ไอ้ต้องสอยปืนให้มันร่วงก่อนสิไอ้น้องสาว ร่วงยัง หันตูดมาแล้วเสร็จข้าอีกแล้วหันมาเนี่ย โอ้ ล้มไปหนึ่งคนครับโอ้เป็นไง โอเค ระเบิดน่าจะยิงกันตั้งนานแล้วแหละ <laughs> คือมันน่าจะยิงกันตั้งนานแล้วครับผมและผมเพิ่งเข้ามาในเกมครับผมเอาละลุ้นหน่อยก็แล้วกันเอาละได้ของเยอะด้วย โอเค เอาละฮะมา รู้สึกว่าวันนี้จะไม่เหมือนเมื่อวานนะครับเมื่อวานแมปเปิดเกือบหมดเลยครับผมแต่วันนี้เปิดไม่หมดครับผมแล้วก็มี quest บาง quest ที่ <laughs> แม่เอาเป็นว่าเหมือนเขาเพิ่งเริ่มอ่ะดูจากทีมก็รู้แล้วเนี่ยนี่ไม่รู้ section นี้ section ของใครครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันซึ่งตอนนี้มีผมที่เป็นระดับที่เวลยี่สิบสี่อีกคนหนึ่งยี่สิบห้าและอีกคนหนึ่งสิบหกหลังจากนั้นเราก็ไปหาหุ่นยนต์กันตราเลยเอาละฮะตอนนี้ก็มาถึงเอาละเอ้ยเฮ้ยคือผมโอ้โห น่าจะเจอหุ่นยนต์ยักษ์ใหญ่แน่เลย ทำไมไม่ออกไปยิงกับมันวะ อยู่ไหน แป๊บหนึ่งอุ้ย มันจะมีคนรู้ตัวใช่ไหมได้แป๊บหนึ่ง แม่ อยู่ไหนวะหุ่นยนต์ตัวที่ยิงมาเนี่ยอ๋อนู่นอยู่นู่นไง สอยมันกรอนสิเพื่อน มีตั้งสามสี่คนออกมาสิลงมาไปกันเลยอย่าไปกลัวมันครับผมมีกันเยอะแยะจะไปกลัวไหมเอาละครับทีมผมก็รอเอ้ย เหมือนมีใครตายหนึ่งคน เอาละเอาละ ก่อนอื่นเลยครับเราต้องยิงปืนใหญ่มันก่อนครับผมซึ่งตอนนี้มันกำลังเรียกหุ่นยนต์ลงมาอยู่ ยังยังอย่ารีบอย่ารีบ จัดมา เดี๋ยวขอสอยขาเองก่อน นี่ต้องเสริมขาก่อน ขาโอ้ลงมาแล้ว ส่งลงมาแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงนะ รีบกระสุนหน่อย เร็ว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 สอยตัวข้างหลังเนี่ยระเบิดไปสิ ระเบิดสิ ระเบิดไปหนึ่งเอาละ เรื่อยๆกระสุนอุ้ยโดนแกรดพลิต เติมเลือดก่อนครับผม เอาละ สอยตูข้างหลังโอเคกระสุนหมดฮู้เฮ้ยใครยิงข้ามาอ๋อจะฝังมันไงได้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  เติมเลือดแป๊บหลบก่อน <laughs> คือตอนนี้มันจะยากกว่า อี พี ก่อนหน้านี้นะครับเพราะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ว่าเพิ่มความยากเป็นระดับ อ่า hard เอาละแต่ก็ไม่ยากเกินที่ผมจะทำได้ Loot ครับ นั่นไง ระเบิดไปแล้วครับผมยิงกันเป็นทีมครับประมาณนี้ โอเค loot กระสุนก็ได้มาอะดรีนาลีนก็ได้มาแจม นี่ก็ loot ด้วยครับ นี่ loot หน่อยช่วงนี้กระสุนขาดแคลนครับผมเอาละฮะ พื้นที่ตรงนี้เคลียร์ครับผมนี่ ตรงนี้เคลียร์ มีตรงไหนอีกไหมที่ข้าจะพอจะไปได้อีกเอาละฮะตอนนี้ก็ warp ไปอีกที่หนึ่งเพื่อหาหุ่นยนต์ครับผมช่วงนี้เพื่อนแต่ละคนกำลังหาหุ่นยนต์กันอยู่นี่ข้าเจอแล้วเดี๋ยวเรียกเพื่อนก่อน Help me อ่า I see boss เออ ต้องตอบว่าไงฉันเห็นบอสแล้ว นี่ B O S H boss นี่ คำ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 ก่อนคำคำเขียนไง C O M ไหม เอาละนี่ไงหุ่นยนต์ของเราอยู่ข้างหน้านี้นี่พร้อมจะบวกแล้วยัง ยังยังไม่มีใครมาช่วยกูเลยสงสัยจะฟาร์มมันอยู่เลยเอาละ ก่อนอื่นเลยเราต้องยิงปืนที่มัน มาแล้ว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  ยังไม่รู้ตัว ยังไม่รู้ตัวเฮ้ยใครมานอนตายตรงนี้วะ รูดก่อน โอเค พร้อมพร้อม เพื่อนไม่มีใครมาเลยหรือไง โอ้ยังเงียบอยู่เลย แป๊บหนึ่งนะ ข้าขอซุ่มก่อน <laughs> ช่วงนี้เดินได้เงียบมากเงียบจนมันไม่รู้ตัวเลยว่าผมมาเนี่ย เอาละ ยังยังใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะข้าจัดระเบิดก่อนระเบิดข้าต้องใช้งานหน่อยของมันจะหนักเกินไป โอเคครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าเห็นแล้วมันเห็นแล้ว เห็นแล้วมันเห็นแล้ว บุ้ม จัดมาดิว้ายเติมเลือดก่อนครับเติมเลือด หลังจากนั้นเราวิ่งหาพื้นที่กำบัง แทบจะไม่มีเลย โอ้ สอยปืนมันก่อนครับผม สอยปืนมันกราน เอาละเพื่อนเรามาหนึ่งคนแล้ว เร็ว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 ว้าว โอ้ยเติมเลือดก่อนครับพี่น้องอืม เอาละเพื่อนมากันแล้วต้องอย่างนี้สิเขาเรียกว่าทีมเวิร์ก โอเคเดี๋ยวผมสอยปืนก่อนว้าย เติมเลือดเติมเลือดโอเค ยังยัง ปืนต้องเองต้องร่วงปืนเองต้องร่วงสิ ปืนเองต้องร่วง เออถ้าปืนเองไม่ร่วงข้านี่สิจะร่วงนั่นไงมาแววโอ้ แล้วก็กำลังเสริมกำลังมาด้วย โอเคเดี๋ยวขอสอยปืน วายวายวายอุตุยอุตุยโอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ย โอเครอมันก่อนรอไปก่อน โอเค ล่อก่อน ล่อไปก่อน คราวนี้แหละสอยปืนมันซะสอยร่วง ยังครับผม สอยปืนก่อนร่วงไปหนึ่งร่วงไปหนึ่งแล้วครับ เอ้ยเฮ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 ้ยทำอะไร อย่ายิงผมนะ แป๊บหนึ่งนะครับ สอยตัวไอตัวเสือกก่อนอ่าไอโอ้ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย ล่อไปก่อนล่อไปก่อนล่อไปก่อน โอเคโอเค เติมเลือดก่อนครับผมเติมเลือด โอ้ยเติมเลือด ยังยังรอดอยู่ครับผมตอนนี้หุ่นยนต์ระเบิดไปแล้ว เอาละพื้นที่เคลียร์ผมนั่นไง อุ้ยอุ้ย โอเค ยังได้อยู่ยังได้อยู่รูด โอเค ได้กระสุนปืนใหญ่มาด้วย เอ็งเสร็จแน่ยิงเพื่อนข้าเนี่ย ยังยัง ยังยังโอ้ สุดยอดเพื่อนเอ็งยิงได้โอเคมากมันใช้ปืนอะไร เอาละเรียบร้อยเอาละฮะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนปืนก่อนปืน เอช พี ไฟว์ ครับผมเป็นขอบทองนะครับผมห้าดาวนี่เอามาใช้งานหน่อยเห็นเพื่อนเขาเล่นดีเล่นกันเก่งกังครับผมเออ อ่ะเอาละครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ช่วงนี้ช่วงนี้พูดติดติดขัดขัดลิ้นมันพันกันเพราะอะไรรู้ไหมผมไปถอดเหล็กดัดฟันมาแม่ดัดฟันซะด้วยเอาละเพื่อเป็นความเข้าใจกันครับว่าทำไมพี่พูดไม่ค่อยรู้เรื่องเลยอ่ะบางทีมันเหล็กเต็มปากครับผมต้องขออภัยด้วย <laughs> โอเคไปกันได้เลยนี่แหละปัญหาของเด็กเหล็กดัดฟันครับผมอ่าพอเราเริ่มอยู่ตัวกับมันอ่ะแล้วหมอมาปรับปรับเปลี่ยนแปลงฟันใหม่โอ้โหพูดยาก โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปหาหุ่นยนต์ก่อนแล้วกันครับค่อยว่ากันอีกทีโอเคโอเคโอเคยังไปไม่ถึงไหนเลยเหมือนจะเจอหุ่นยนต์ซะแล้วนี่ไง เพื่อนเราก็ จัดจัดเลยไม่ต้องรอช้าก่อนอื่นเพื่อนต้องเก็บปืนข้างบนก่อนนั่นไง เพื่อนเราก็โหดมาก ใช้ปืนระเบิดเลย สอยปืนข้างหลังมันก่อนตีเพื่อนรัก เอาละสอยปืนนี่ก่อน สอยปืนก่อน สอยปืนก่อนสอยปืนก่อน อ้าว ล้อมแล้ว อืม โอเคได้อะไรมาบ้างได้อะดรีนาลีนมาหนึ่งโอเคจัดมาหมดเนี่ย ไงเป็นไงสุดยอดจริงเพื่อน แม่ เอ็งใช้ปืนอะไรวะ โคตรดีเลยวะ ก็ปืนธรรมดานี่หว่าอืมโอ้ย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 ยังไม่ทันได้สงบศึกเลยว้ายเพื่อนกูตายใช่งั้น กูฟาร์มก่อนโอ้ยดีนะมีเดียวดีนี่ต้องยิงอย่างนี้ครับเพื่อน เพื่อนต้องยิงอย่างนี้ใช้ปืนนี่ยิงสิครับไอ้เพื่อนนี่ ยังโอ้ ยังมีอีกนี่หว่าแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ เลือดลดเลยว่ะ ได้ได้เพื่อนเดี๋ยวข้าล่อให้ เอา flare ไปก่อนล่อไปก่อนเบี่ยงเบนความสนใจแป๊บหนึ่ง จากนั้นเราก็สอยปืนมัน โอ้ อย่าเพิ่งตายนะเติมเลือดก่อนนั่นไง โอ้โห โอเคโอเคโอเคเอานี่ไปกิน เอานี่ไปกินบุ้ม เอานี่ไปกินอีกนัดเอาไปกินอีก เอาไปกินอีก เอานี่ ระเบิด ยังไม่ระเบิดเรื่องไง โอเคครับตอนนี้เพื่อนมาเยอะมากเลยก่อนอื่นเราต้องเก็บตัวใหญ่นี่ก่อน โอ้โห มากันแล้วมาแล้วเพื่อนเรามาแล้ว <laughs> เอาล่ะครับท่านผู้ชมครับ ปัญหาหลักเราต้องเก็บหุ่นยนต์ตัวใหญ่นี่ก่อนครับผมแล้วค่อยเก็บตัวเล็กๆมัน กระสุนหมดเติมหน่อยสิโอ้ พร้อมกับตาย เล็กไปชี้ เล็กไปชี้ โอ้ เอส พี ไฟ รู้สึกเป็นกระสุนปืนที่ไม่ค่อยแรงมากเลย โอ้ลุดมาแล้วเติมเลือดก่อน เติมเลือดก่อน เอาละ ไหนดูสิแต่ละตัว ว้าไอหมานรกไอหมานรกยังยัง เอ็งต้องแดกลูกโม่นี่ไปนี่ไงลูกโม่พิฆาต <laughs> เอาละ first aid มา เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ ยังครับผมยังมีมาอีกตรงไหนเนี่ยอยู่ไหน ใครยิงเพื่อนผมมาอ๋อนี่ไงนี่ นี่ยังไม่ตายใช่ไหม ยังไม่ตายใช่ไหม ได้ ตาย <laughs> เรียบร้อยครับผมโอเค สงบสติอารมณ์ได้หรือยัง โอเคเคลียร์ไปอีกสองสามบอสครับผมเป็นไงล่ะนี่แหละเขาเรียกเล่นเป็นทีมอืมเอาละครับท่านผู้ชมทุกท่านครับก็เดี๋ยวผมขอจัดการสัมภาระในกระเป๋าผมก่อนนะครับว่ามีอะไรที่ต้องทิ้งบ้างมาดูกันครับ นี่มีคนจะขอดูปืนผมนี่นี่ถ้าปืนใหญ่ที่ผมใช้ใช้ทุกวันเนี่ยในห้องน้ำเนี่ยยังไม่บอกครับผม <laughs> เอาละนี่ครับปืนที่ได้ก็ เอช พี ไฟ ห้าดาวแล้วก็ เอ อาร์ หรือเปล่าเรียกเนี่ยเออสี่ดาวแล้วก็ เค วี เอ็ม ห้าเก้าเนี่ยจะเป็นหกดาวเอ้ยห้าดาวผมสีทองเอาละประมาณนี้แหละส่วนที่เหลืออยู่ในคลังผมโอเค เปลี่ยนปืนอีกครับ เนื่องจาก เอช พี ไฟ ไม่ค่อยมันเลย นั่นไงเจอตีนอีกแล้วจัดสิเพื่อน จัดสินี่ไง รัวๆเลย โอเคยังมีน้องหมาอีก ซูมใกล้ๆหน่อยน้องหมา นี่ยังไม่ระเบิดใช่ไหม แน่ โอ้จัดสิเราเห็นหุ่นยนต์บอสตัวใหญ่แล้วจัดกันจัดกันเอาตัวนี้ก่อน ล้อมลูกน้องมันก่อน โอ้โหปืนโคตรสายเลยผมปืนโคตรถีบมากเลย ปืนถีบมากครับผมเอาละแต่อย่าให้มันโดนถีบผมนะ
No.
เอาละเติมเลือดไปแล้ว reload กระสุนแป๊บ อ้าวยังมีมาอีกหรือไงไอ้น้องหมาแน่เคลียร์ไปซะ นี่ ระเบิดชีระเบิดชี อย่างครับผม reload กระสุนแป๊บ โอเคมาโอ้ข้าคือแลมโบ้เฮ้ยไปไหนแล้ววะอ๋อนี่ <laughs> มา นี่นี่นี่เป็นไงล่ะ บาเรนครับผมบาเรนทำฤทธิ์ โอเค ไม่เอา เอาละฮะ คราวนี้เราเคลียร์ลูกกระจกเสร็จเรียบร้อยครับผม ต่อไปเราก็มาเก็บหุ่นยนต์ตัวใหญ่กันดีกว่า ก่อนจะเก็บตัวใหญ่เนี่ยต้องขอบอกกันนะครับเราต้องพร้อมจริงๆนะ อ่าก่อนอื่นเลยเราต้องเก็บปืนใหญ่ข้างบนมันก่อนแต่ผมไม่เคยเก็บทันสักทีเพื่อนแม่งรวมรวมยิงมันจนตาย นี่นี่ ยิงกันสิยิงปืนใหญ่ข้างบนก่อนเพื่อน ยิงสิเดี๋ยวมันยิงใส่เราเนี่ย นี่ระหว่างนี้มันก็เรียกเพื่อนมาโย โอเคนี่นี่ ยัง ยังไม่ตายหรอกมันกำลังอึดนักอึดหนามามามาจัดปืนปืนยังใช้งานได้อยู่นะครับ ลูกกระสุนสีนั่นไงนั่นไงนั่นไงนั่นโอ้โห แป๊บหนึ่งนะ โอ้ แม่เจ้ากูไม่ยอม ปั๊มเอ้ายิงพลาด <laughs> เพื่อนครับกูตัวล่อตีนอย่างดีเลยนั่นไง กูคือตัวล่อตีนอย่างดีเลย อยู่ใกล้เกินไปเนี่ยเพื่อนว่ากูโง่แล้วเนี่ยโอเคผมขอถอยห่างก่อนนะครับตอนนี้ขอเติมเลือดก่อน เติมเลือดช่วย เติมเลือดก่อน รีบเติมเลยรีบเติม โอเค เลือดหมดแล้วนะครับตอนนี้ต่อไปเราก็มายิงมันเลย นี่เป็นไงล่ะต้องให้ผมยิงใช่ไหมเนี่ยถึงจะตายแหม่โม้เข้าตัวเองตลอดเลย แล้วก็ปืนที่ได้ก็กระสุนอ่า smoke round ผมเป็นควันนะผมเอา first aid ก็พอโอ้โห โคตรกากเลยอ่ะ ต้องเป็นหุ่นยนต์บอสตัวใหญ่เท่านั้นถึงจะ drop ปืนครับผมอ่ะไอตัวพวกนี้ก็ drop แหละแต่ drop แบบ แบบฟลุกอ่ะเออบางทีต้องฟลุกจริงๆอ่ะถึงจะมี ซึ่งมันโอกาสน้อยมากที่จะได้ปืนแบบห้าดาวหกดาวเนี่ยเอ้ยเมื่อไหร่ผมจะได้ขอบสีชมพูหรือสีแดงวะเนี่ย เอาละเดี๋ยวเราก็ต้องตะเวนหาหุ่นยนต์ตัวใหญ่กันอีกครับผมไปกันเลย ขี่มาเฮ้ยเพื่อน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 มานี่ก่อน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 เพื่อนเราเห็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่อยู่ข้างหน้านี่อ่ะเออมาคุยกันคิวกันหน่อยสิ นี่ ตัวนี้หรือเปล่าที่เราหานอยู่เนี่ย อยู่ข้างหน้าเนี่ย นี่อยู่ข้างหน้าเนี่ย ใช่หรือเปล่าใช่เลยครับผมนี่คือบอส แต่ก่อนอื่นเราเก็บเก็บตัวนี้ก่อนดีกว่า ระเบิดชียังไม่ระเบิดครับผมโอ้ย โดนโดน เติมยังยัง ตายสิตายสิโอ้กูตายแล้ว อะดรีนาลีนขอบใจมากเพื่อนขอบใจขอบใจขอบใจ ข้ารู้ความหวังดีของเอง นี่เรามาช่วยเก็บไอ้ตัวนี้ก่อนดีกว่า ไอ้หมา ไอหมา เรียบร้อย โอ้ละ จากนั้นเราก็มาเก็บไอตัวบอสดีกว่า เอาละนี่ สอยข้างหลังก่อนครับผม สอยข้างหลังก่อนสอยปืนมันก่อนครับผม สอยปืนมันก่อนสอยปืนมันก่อน เน่ อย่าได้ยิงอย่าได้ยิง โอเค ยังไม่ตายใช่ไหม จะกันต่อเลย นี่ โอ้ย เอาละ เรามาอัดกันต่อเลยครับผมหนึ่งสองสาม ยังครับผมยังไม่ตาย ถ้ามีระเบิดเนี่ยจะดีกว่านี้ จัดกันต่อเลยโอ้ย บอสตอนนี้เวลสามนะครับยังไม่ถึงเวลสี่ ค่อยๆอัดกันครับค่อยๆอัดกัน โอ้เลือดเหลือเก้ากูก็สู้ไปเอ๊ ยังโอ้โห อะไรจะอึดขนาดนี้วะ ทางผมสอยจากข้างหลังเนี่ย โอ้โห สอยเพื่อนผมไปก่อนสอยเพื่อนผมไปก่อน นั่นไง เรียบร้อย เอาละฮะ คราวนี้ผมต้องรีบไปรูทมัน อ่าสิ่งที่ได้ก็คือ อะไรวะเป็นโบชัวรองเท้าเอาไปทำอะไรได้เนี่ย <laughs> เอาไปทำอะไรได้ แม่เอ้ยโอเคดีกว่าไม่ได้อะไรเอามา แม่เอ้ย แม่ แม่เจ้าเอ้ยโอเคของที่ได้มาค่อนข้างจะไม่คุ้มเท่าไหร่นักแม่อุตส่าห์วิ่งมาแต่ไกลเนี่ย มางั้นเรามาลุ้นตัวนี้ดีกว่าเผื่อมันจะ drop ปืนหนักๆให้เออถ้ามันได้ขึ้นมาฮาแตกเลยครับผม ตัวเล็กๆแต่ drop ปืนโหดๆอืมทีหลังผมจะไม่ยิงตัวใหญ่เลยแหละถ้ารู้ว่าตัวเล็ก drop ปืนโหดกว่า เฮ้ยเฮ้ย เหมือนเพื่อนเราจะเจอบอสอีกไม่ใช่บอสครับผมเป็นหุ่นยนต์แค่ตัวใหญ่ แต่ปัญหาคือตอนนี้ผมมีเลือดแค่เก้าครับผม แป๊บหนึ่งนะ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวข้าเติมเลือดหน่อย อุ้ยอุ้ยโดนอะไรเนี่ย โอ้ยเพื่อนเรายิงปืนนี่วะ เดี๋ยวข้าช่วยจัด นี่ ช่วยจัดช่วยจัดช่วยจัดเห็นไหมแป๊บเดียวเอง นี่ไงผลของการที่มันไม่ใช่บอสตัวใหญ่ ก็ประมาณนี้แหละ ลูดเอาลูดอ่ะลูดส่วนกับปืนกระสุนปืนพกนี่เหรอไม่เอาเอาไปทำไมหาง่ายชิบหาย <laughs> เอาละฮะข้างหน้าเหมือนจะเป็นเอ่อ safe house ให้เราอีกครับผมโน่นโน่นโน่น ตรงนี้ครับ ไปกันครับผมไปเปิด safe house กันดีกว่ามามาแม่ safe house มีเครื่องบินเจ็ตจะด้วยเจ็ตจะย่องหรือเปล่าเนี่ยแม่อย่าผวนนะน้องหนูหนูเอาละฮะ นี่ safe house เฮ้ยนี่เป็นห้องส้วมนี่หว่า อะไร โอเค ได้ได้ first aid มาด้วยตรงนี้มีกล่องกระสุนอยู่ loot ไปก่อน โอเคนี่เป็นไงไหนวะ safe house เรา มันมีกระเป๋า กระสุน โอเค อ๋อก็กล่องมันอยู่นี่ไงเฮ้ยโอเคโอเค เอาละฮะท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้ผมคิดว่าเราต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะพี่น้องที่น่ารักทุกคนและน้องหนูๆทุกท่านครับช่วงนี้ก็ช่วงโควิดก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับพี่ๆเป็นห่วงน้องๆเนี่ยเอาละฮะสำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ราตรีสวัสดิ์จุ๊บๆเฮ้ยไม่ใช่ดิยังไม่ค่ำเลยบ๊ายบายก็แล้วกัน <laughs>